ยเดี๋ยวรถชนตายหรอกไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ตายหรอกไปคนเดียวเนี่ยนะ
ไปคนเดียวเลย นู่นผมเกือบลงนู่นเลย อิง
มึงทำอะไรเนี่ยเอ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับวันนี้ผมก็จะพาพวกเราไปดูเจ้างูสิงนะครับช่างบอกว่าวาล์วมันเสียนะครับเขาเรียกว่าวาล์วรั่วนั่นแหละทำให้รถสตาร์ทไม่ติดมันก็มีอาการเรื้อรังมาหลายรอบแล้วล่ะตอนนี้ผมก็เลยว่าจะทำให้มันเรียบร้อยไปเนี่ยพี่ทำเครื่องมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วพี่ก็เอาไป ซัดในสนามช้างนะครับก็ทำให้เจ้างูสิงนั้น เรียบร้อยเลยครับรองเท้าใหม่ ขนาดรองเท้ายังมีสปอนเซอร์นะเอ้าขอบคุณ CM มากนะครับ CM ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์เลยนะครับนี่รองเท้าขนาดรองเท้ายังมีสปอนเซอร์นะ <coughs> ชวนให้ยูโรไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวเอาแว่นตาไปก่อนนะครับหลังๆมานี่แพ้แสงแล้วนะครับเพราะว่าเล่นคอมหนักเกินนะครับ ไอ้นุชโล่ไปใส่
รถไปใส่ไม่รู้ไปจะเศร้าแล้ว
อะ
ไปจะเศร้าแล้วขี่รถออกไป
เอามานี่ไหม มันเอารถไปบ่
เออมันขี่รถออกไปจะเศร้าแล้ว
เอา
ไปทางไหนอ่ะ
ไปใส่อย่างนี้นี่ เอารถไปเลยบอกป่ะนี่
ฮะ
ได้บอกป่ะ
บอขี่ออกไปยังไว้
เอาบักกันนี่เอารถก็ไม่อยู่ เหลือ CBR 150ส้มจี๊ดนะส้มจี๊ดอยู่นี่ เอา กระจกฟิน ตะแกรงฟิน เฮ้ย รถอยู่ไหนนี่
ยังมีอะไร
เอารถไปทำไม
เอา ก็ผมอยากทำรถแรงๆเหมือนพี่แบงค์พี่โอม
ทุกคนเห็นอะไรใช่ปะมันมีแต่เกมง่ายๆเว้ย เมื่อเช้าพี่ก็เก็บมาหลาย point เลยครับ เล่นง่ายมากนะครับ ฝากถอนโอนไวจ่ายจริงตลอด 24 ชั่วโมงเลย ตามมา แอดตามกันไปนะครับ แอดมายา191 เอาไอ้นี่มึงไปไหนนี่ แล้วอยู่ไหนนี่
อยู่สุวรรณภูมินู่น
สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมินี่คือหมายถึงอะไร อำเภอสุวรรณภูมิเหรอ
อยู่สนามบิน
แล้วเอารถไปเนี่ยนะ
ผมถอดกระจกผมถอดตะกร้าออกมาเลย
กระจกอันเนี้ยใช่ไหมไอ้ที่อยู่บนรถเนี่ยคือกระจกฟินเหรอ
เออใช่เฮียใช่
มึงบอกยายไหมนี่
ไม่กุญแจผมเสียบผมถอดอะไรผมออกมาเลย
แล้วมึงไปยังไงไปตั้งไกลขนาดนั้นโอ้ยเดี๋ยวรถชนตายหรอกไอ้นี่เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไปคนเดียวเนี่ยนะ
ไปคนเดียวเลย
โอ้มึงเป็นบ้าอยู่แล้วน่ะนะ
ตรงนี้แหละที่ซ้อมได้
โอ้
ผมก็จำได้เลยมา
ตาย เองอยู่นั่นแหละอย่าไปไหนนะ
แต่ผมมีเรื่องจะพูดเฮีย
ว่า
เกือบเข้าป่าเฮียเกือบเข้าป่า
มึงรออยู่นั่นนะมึงไปทำรถอะไรอ่ะ เข้าใจไหม
โอเคโอเค
ถอดกระจกถอด ตะแกรง มึงเกินไปละอยากทำเหมือนพวกพี่แองพวกพี่โอมมาซาน เราไม่ดูโอ้ ตาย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  ขับรถลำบากอยู่แป๊บนึงนะครับ
ผมอยู่ตรง ข้างหน้านี่แหละ
ข้างหน้าไหนวะ
เขาขับเข้ามาเลยขับเข้ามาเลย
อ่ะ เออ
ตามถนนมาเลยผมอยู่ตรงริมคลองอ่ะ
แล้วขโมยรถออกมานะ ประเด็นคือขโมยรถออกมาแล้วแบบไม่บอกผู้ใหญ่ด้วยไม่บอกใครสักคนเลย แล้วก็มาคนเดียวเนี่ย ดูสิ เอาดู หมอบโอ้ยหนอไอ้โหลมึงเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ ดูเอา โอ้ยมึงยกล้อโอ้ เอาปกติ โอ้ตาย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  เดี๋ยว มึงทำอะไรนี่เอ้ยมึงทำอะไรนี่เอ้ย ฮะ ฮะ มาทำอะไรนี่
ไป เอา
ขี่มาคนเดียวนี่
<laughs> ใช่
โอ้ มึงก็ตายตัว
โอ้ยตายนู่นผมเกือบลงนู่นเลย ยิง
อ่ะ
แม่งลงเนี่ย
แล้วมึงก็ทำอะไรนี่
มาซ้อมออกตัว
ซ้อมออกตัว
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็อยากเป็นเหมือนพี่อมพี่แบงค์ไง
อยากเป็นเหมือนพี่โอมพี่แบงค์
ใช่อยากแข่งรถ
อยากแข่งรถ
ใช่จับรถใหญ่มาเลย
มึงบอกไม่ได้บอกยายด้วยไม่ได้บอกแม่มึงด้วย
ชิวๆเลย เออไม่บอกใครจับกุญแจแล้วมาเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออมึงมาคนเดียวอย่างงี้มึงตายพอเลยมึงจอดไว้เลย
โอ
มึงจอดเลย
้
ไม่มันอันตรายแล้วมึงรู้ไหมถ้าเกิดว่ามึงลงคลองไปเนี่ยมึงตายมึงทำไงอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ตายหรอกเชื่อผม ผมมัน professional
ไม่ มัน professional ก็ใช่อยู่แต่มึงแบบถ้าเกิดมึงเป็นอะไรมาขึ้นมาเนี่ยคือมันไม่มีคนมาอย่างแรกเลยถ้ามึงจะมาซ้อมมึงต้องบอก
โอเค
มึงต้องบอกมึงต้องบอกมึงต้องพาให้พามาไม่ใช่ว่า มึงจะขโมยมาคนเดียวอย่างนี้
ขี่มาเลย ชิว
มึงเข้าใจไหมเกิดมันเป็นอะไรมาเนี่ยใครจะมาเอามึงไปขึ้น ฮะ
ๆตายริมคลองเลย
ตายริมคลองอะสิเป็นผีเฝ้าคลองเลยดิแล้วมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงก็ไม่บอกใครคนไหนเลย
ชิว
อันตรายนะอย่าไปทำแล้ว แบบนี้ไม่เอานะ
โอเค
ถ้าอยากมาจริงๆเนี่ยบอก ไอ้นี่มัน รองเท้า เอารองเท้ากูด้วย เอ้ย
ขโมยทุกอย่าง
ขโมยทุกอย่าง
ใช่
โอ้กูแจ้งจับได้บ่นี่รองเท้ามึงก็รองเท้ากูมาใส่
<laughs>
โอ้
ชิว อยู่แล้ว
โอ้ มึงทำอะไรมาออกตัว
ใช่
อยากแข่งกับเหมือนพวกพี่โอมพี่เลเอ้ย
แล้ว
เหมือนพวกพี่แบงค์
พี่แบงค์ดิ ใช่
พี่โอมแล้วใครอีก ที่ไปดูมาพี่บี้เหรอ
ใช่
ไปดูขึ้นสมองเลย
นี่ผมแบบเสี้ยนคันเร่งเลยอ่ะ เสี้ยนคันเร่งเลย
เออ
ขนาดนั้นเลยไปยกล้อข้างซาเล้งเล่นอะครับ
โอ้เกิน
เสี้ยนขนาดนั้นเลย
มึงทำเอาจริงทำได้เหรอ
ทำได้
เอาไหนไหนมา
จัดไปเลย
ไหนไหนกูจะดูหน่อยนะ
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย ใส่
แต่มึงต้องเอาปลอดภัยนะ
ก่อนเราถ้าเราจะทำอย่างนี้นะเราต้องมีหมวกกันน็อกนะครับ
มึง หมวกกันน็อกมึงนั่นแหละแล้วก็มึงต้องบอกมามีคนมาด้วยไม่ทำแบบนี้บอกเขา
ไม่ ทำอย่างนี้นะทำดูผมเป็น <laughs> ดูผมเป็นตัวอย่างเลยนะครับ
มึงอย่าทำอีกนะโอเคป่ะไม่งั้นกูไม่เอามึงเลยมันนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคป่ะเอออ่ะ ไหนดิ เงี้ยเกินมึงอยากออกตัวเป็นเขาแต่เมื่อกี้ล้อลอยตลอด มันไม่ได้ถ้าล้อลอยมันคือไม่ได้ มึงไปดูอาจารย์ไหนมาวะ มึงไปดูอาจารย์ไหนมาฮะ
อาจารย์เบิร์ดวันว่าง
ไม่ถ้าไปมึงไปดูตาเบิร์ดดิตาเบิร์ดตอนนี้จะไปคุกแล้วไม่ถ้าออกตัวถ้ามึงจะไปแข่งกับเขามึงจะต้องออกตัวแบบนิ่ง ไม่ใช่ว่าออกตัวล้อลอย
โอเค
เออมึงดูมาเยอะป่ะ
ดูมาเยอะ
เออมึงดูมาเยอะมึงทำให้ดูดิ
โอเค
เย้บ้าเนี่ย เออดู โคตรกวนตีนเอาดีๆไหวไหมนี่ รองเท้าก็รองเท้ากูเอารถก็รถยาย เอาอะ เฮ้ย โอ้ยปลาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอ โอ้ย โอ้ ตายตาย แม่งปลายเป๋ ปลายเป๋มึงจะลงแล้วนะมึงจะลงคลองแล้วนั่นน่ะ ปลายเป๋ลงคลองแล้วมึงอย่างนี้มึงเรียกทำได้โอ้ดู ขับรถยังไม่ตรงมึงขี่มาได้ยังไงนี่ ฮะ โอ้ขับรถยังไม่ตรงแล้ว มึงขี่มาได้ยังไงอะฮะ ขับรถน่ะขับให้มันตรงแล้วมึงแบบมึงจะไปลงคลองแล้วมึงขี่มาได้ยังไงตั้งไกลนี่
Very good สุดยอด
ฮะ เอาดีๆ
เออ
มึงอย่าเป๋แล้วก็แบบมึงขับรถตรงนี้มึงขับยังไงมึงถึงจะมาได้นี่ ฮะ
ขี่มาแบบ80อะ
อ๋อ
ขี่มาเลยแม่งมีเสียงไซเรนตำรวจตามมาด้วย
เออ
ดีไม่จับกู
รถเขาจะชนมึงตายนั่น ออกมา โอ้ เอาไหม เอาดีๆนะอย่าเล่นถ้าเล่นกูให้มึงกลับเลย อ่ะ มึงจะมาเบิร์นทำไม เออเอา มึงเรียนจากครูไหนมาวะ เรียนจากครูไหนมาเนี่ย เฮ้ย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  วอด วอด เอาวอด โอ้ เอาอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพอได้อยู่นะหน่วยก้านมันโอเคอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ขับดีๆแต่ไปขับแบบนี้บนถนนไม่ได้นะ ขับแบบนี้บนถนนห้ามเลยนะอันตราย เข้าใจไหม
เข้าใจ
อย่าไปขับแบบนี้บนถนน ออกตัวใช้ได้เลยนะ
อยู่เหรอ
อะ ออกตัวใช้ได้เลยนะ เอาสักรอบสิ
ไม่ต้องใส่ดอกไม้
แบบว่าต้องใส่ที่ไม่ได้ต้องใส่หมวกกันน็อก
วิ่งไปเลยเนาะ
พอถ้างั้นยกกลับไปเลย
เอ้ย ใส่โยใส่โย
ยางยายพังหมด ไอ้เหี้ย ยางยายพังหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ไปเอาพัง เอาลองดูสิวะ เอาตายตายตายไหมนี่ตายไหมนี่ เฮ้ย เอาเรื่องเอาพอพอสองเกียร์พอเอาพอเอา เออดีขึ้นว่ะเฮ้ยไม่ได้เอาแต่พออันเนี้ยห้าว พอ ไป เอากลับเลยเอากลับเลยเอากลับเลย เอากลับ พอไปห้าวเกินละ เก็บรถ
เอาดีๆนะดีๆแล้ว
เก็บรถ กูไม่เอาไม่
เอา
เอาไป พอเก็บรถ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นรถเลยไปเข็นไป
ยังไม่พอใจยังไม่พอใจเอา
ไม่เอาเลยไป
กุญแจมาก่อนเดี๋ยวเรา
กลับเลยกลับเลยกลับนะ
ขี่เก็บให้
เอาไป
ไอ้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
เออ
เดี๋ยวเราจะ
ไป
ขี่กันไปเก็บให้
โอเค
ไปนะจ้า
ไปไหนไอ้โล มึงกลับมา เว้ยไอ้ลิงนี่ ไม่ไหวนะครับอย่าทำตามนะครับทุกคน โคตรแย่ ไปเดี๋ยวเราไป อย่าทำตามนะครับอันไหนที่มันไม่ดีเนี่ย แล้วก็อย่าลืม มึงกลับมา โอ้ยลงคลองลงคลองลงมา เอามาขึ้นรถ นะครับ โอเค ไปแค่นี้ครับคลิปนี้ผมว่าจะพาไปดูเจ้างูสิงนะครับกลายเป็นว่าต้องมาตามยูโรกลับบ้านนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับบาย